คุณผู้ชมคะเรื่องของการที่มีชายคนหนึ่งเนี่ยไปโพสต์ใน Twitter บอกว่าตนเองเนี่ยทานยาเพรพที่เป็นยาที่ใช้ในการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ก่อนการสัมผัสโรคนะคะ บอกว่าทานมาเป็นระยะเวลา สี่ ปีแล้ว แล้วก็ผลตรวจพบว่าไม่พบเชื้อ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไปมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันนะคะ แล้วก็ได้ไปบริจาคเลือด คราวนี้เนี่ยก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ แต่ว่าในมุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ท่านได้ออกมาให้ข้อมูลค่ะ ว่าการที่ไปบริจาคเลือดแล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ย มีความเสี่ยง ถือว่ามีความผิดนะคะ ซึ่งจะเข้าข่ายความผิดในข้อหาเจตนาฆ่าด้วยค่ะ วันนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านได้เปิดเผยถึงกรณีที่ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะติดเชื้อ เอช ไอ วี ไปบริจาคเลือดนะคะ ว่าหากผู้ที่ไปบริจาคแล้วมาชักชวนให้คนอื่นที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยกันไปบริจาคเลือด พฤติกรรมนี้เนี่ยถือว่าเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ในฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเนื่องจากผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วไม่สามารถบริจาคเลือดได้ และหากว่าทำให้ผู้อื่นติดเชื้อ เอช ไอ วี ไปด้วย จะเข้าข่ายความผิดกฎหมายอาญาในข้อหาเจตนาฆ่า เนื่องจากผู้ที่บริจาคเนี่ยย่อมรู้อยู่แก่ใจนะคะว่าตนเองติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วยังไปบริจาค ก็จะเท่ากับว่าเป็นการเล็งเห็นผลให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นโดยที่ผู้ติดเชื้อจึงเป็นผู้เสียหายโดยตรง ส่วนในมุมของทางด้านคุณหมอบ้างค่ะ นายแพทย์ประพันธ์พานุภาค ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ท่านก็ได้ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณหมอสรุปออกมาแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าการกินยาเพรพติดต่อกันเป็นเวลานานถึงแม้ว่าจะมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใส่ถุงยางอนามัย ก็ไม่มีโอกาสติดเชื้อ เอช ไอ วี เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนที่จะกินยาเพรพได้เนี่ยต้องมีการตรวจก่อนว่าไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี แน่นอน ส่วนเรื่องการบริจาคเลือดท่านบอกว่า สามารถทำได้เพราะว่ามีการรับรองจากงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกา และเมื่อเมษายนที่ผ่านมานี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์นะคะที่ให้ผู้ที่กินยาเพรพสามารถบริจาคเลือดได้ คุณหมอได้เน้นย้ำค่ะว่าประชาชนอาจจะไม่ต้องตื่นตระหนกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจะไม่กระทบต่อผู้ที่รับเลือด แต่ว่าในส่วนของมุมกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญกันค่ะ
แบบนี้นะครับผมว่าประเด็นนี้ต้องแบ่งเป็นเป็นสองส่วนนะฮะส่วนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับความรับผิดชอบต่อสังคมท่านที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะฮะด้วยความเคารพหรือว่าท่านที่เป็นอยู่แล้วนะครับท่านก็คงจะทราบว่าท่านก็คงจะไม่ควรที่จะไป มีพฤติกรรมลักษณะอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าการที่ท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือแม้ว่าท่าน มีเชื้อตรงนี้นะครับท่านยังไปบริจาคโลหิตแล้วก็ท่านยังไปเชื้อเชิญคนอื่นด้วยก็อาจจะเป็นการกระทำที่มันไม่เหมาะสมนะครับในส่วนของเรื่องข้อกฎหมายนะครับถ้าจะพิเคราะห์ในเบื้องต้นแล้วถ้ามีการเชื้อเชิญหรือว่าชักชวนให้คนอื่นไปบริจาคเลือดลักษณะแบบนี้นะครับเราบอกว่าสามารถบริจาคได้นะฮะก็อาจจะต้องไปดูว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เพราะว่ามันอาจจะเป็นการนำเข้าซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จนะฮะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้ที่มีเชื้อเอดส์ก็ไม่สามารถที่จะบริจาคเลือดได้อยู่แล้วประการที่หนึ่งนะครับประการที่สองถ้าดูในส่วนขององค์ประกอบของกฎหมายคร่าวๆนะครับก็อาจจะมองว่าสมมุติว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเราเป็นผู้ที่มีเชื้อนะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วปรากฏว่าเราไปบริจาคเลือดหรือไปกระทำการอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะเป็นการเผยแพร่เชื้อโรคนะครับและสุดท้ายอาจจะมีผู้ที่ ได้รับเชื้อนะครับจนถึงความตายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะไปดูว่าการกระทำตรงนั้นถ้ามีเจตนาก็อาจจะไปเข้าข่ายในส่วนของการกระทำความผิดกฎหมายอาญาได้คงต้องดูในในองค์ประกอบนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยอยากจะให้ดูในส่วนของ social sanction หรือว่าในส่วนของความรับผิดชอบต่อสังคมในเบื้องต้นก่อนนะครับในเรื่องของถ้ามีเจตนาชัดเจนนะครับก็อาจจะดูว่าอาจจะมีเจตนาที่จะเจตนาที่จะฆ่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าท่านท่านอาจจะเล็งเห็นผลนะครับเพราะท่านต้องเข้าใจว่าตัวท่านถ้าท่านมีเชื้อหรือท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วการที่ท่านไปมีพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่หรือยังไปบริจาคเลือดนะครับตัวท่านเองท่านอาจจะต้องรู้อยู่แล้วว่าการกระทำแบบนี้ท่านอาจจะเล็งเห็นผลว่าทำแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมีคนติดเชื้อมากขึ้นหรือถ้าคนติดเชื้อแล้วรักษาไม่หายอาจจะถึงตายคงต้องไปดูตรงนั้นนะครับคือชัดเจนว่าตรงนี้คือเป็นเจตนานะครับก็ก็คงคงต้องดูเพราะว่ามันมีความชัดเจนแล้วว่าถ้าเกิดไปบริจาคแล้วนะครับผู้ที่ติดเชื้อเป็นผู้เสียหายโดยตรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปดูในส่วนของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่ากว่าจะถึงตรงนั้นแล้วก็อยากจะฝากในส่วนของความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านะครับว่ารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มเสี่ยงแม้ทั้งบางท่านที่อาจจะกินยาแล้วระงับเชื้อเอาไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ยับยั้งเชื้อเอาไว้ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนั้นก็ก็ไม่ควรจะไปมีพฤติกรรมอะไรลักษณะแบบนี้ครับ